สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามทุกคนค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับรายวิชาเทคโนโลยีกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ สัปดาห์ที่ สิบสี่ นี้ค่ะ เรายังอยู่ในบทที่ สี่ เรื่องพับไดโนเสาร์ให้คุณป้า แล้วพับเสื้อผ้าใส่กระเป๋าค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนนะคะ เรามาทบทวนกันก่อนค่ะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ครูให้นักเรียนทำใบกิจกรรมที่ สี่จุดหนึ่ง โดยมีตอนที่หนึ่งและตอนที่สองนะคะ นักเรียนหลายคนส่งงานให้กับครูเรียบร้อยแล้ว ส่วนใครที่ยังไม่ส่งนะคะ นักเรียนสามารถดูคลิปย้อนหลังได้ที่ YouTube แล้วก็ส่งงานได้ที่ ไลน์ Official เดิมเลยค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือนะคะแบบฝึกหัดในหน้าที่ สามสิบสอง นะคะ เรามาทำใบกิจกรรมที่ สี่จุดสอง กัน ท่องโลกเว็บไซต์ค่ะ โจทย์บอกว่าให้นักเรียนเข้าเว็บไซต์ที่กำหนดแล้วหาข้อมูลเพื่อตอบคำถามต่อไปนี้นะคะ ถ้าหากว่าเราไม่ได้อยู่ในสถานการณ์โควิดเนี่ย เวลาที่เราอยู่ในห้องเรียนเนี่ย ไปงานเนี่ย คุณครูก็จะให้นักเรียนนะคะ เปิดคอมพิวเตอร์แล้วก็ร่วม search ข้อมูลไปด้วยกันนะคะ แต่ด้วยจากสถานการณ์โควิดเราไม่เจอกันนะคะ เอาเป็นว่าครูเนี่ยก็เลยได้แคปหน้าจอมาเนาะ แล้วก็สอนนักเรียนไปเบื้องต้นก่อน แต่หากว่านักเรียนคนไหนนะคะ อยากหาข้อมูลด้วยตัวเอง โดยการเข้า Google แล้วก็ตอบคำถามเองก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ครูตอบให้เพื่อเป็นแนวทาง แต่ใครอยากหาที่ลองหาเอง แล้วก็ได้ข้อความที่แตกต่างไปจากนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เว็บไซต์ที่หนึ่งนะคะ เขามีชื่อเว็บไซต์มาให้เรา อ่า ทีนี้เราก็เข้าไปที่หน้า Google เลยนะคะ หลังจากนั้นก็พิมพ์ชื่อเว็บไซต์ที่เราต้องการค้นหาลงไปในช่องค้นหา อ่า นะคะ ตามนี้เลยนะ หลังจากนั้นก็จะปรากฏหน้าเว็บไซต์นี้ขึ้นมาให้นะคะ อันนี้เป็นเว็บไซต์ของพิพิธภัณฑ์เด็กกรุงเทพมหานครแห่งที่หนึ่งจตุจักร นักเรียนคุ้นๆไหมคะ เราเคยได้ไปทัศนศึกษากันมาแล้วที่นี่นะคะ อ่า นะคะ ทีนี้เราทราบแล้วนะคะว่านี่คือเว็บไซต์พิพิธภัณฑ์เด็กกรุงเทพมหานครแห่งที่หนึ่งวงเล็บจตุจักรนะคะ นักเรียนก็เอาคำตอบนี้ลงมาตอบได้เลยนะคะ ตรงหน้าเว็บไซต์เนี่ยได้บอกด้วยนะว่ามีฟรีค่าเข้าฟรีค่าเข้าชมนะคะ เปิดวันอังคารถึงวันอาทิตย์หยุดวันจันทร์นะคะ เวลา สิบโมงถึง สิบหกนาฬิกานะคะ อันนี้เป็นเวลาการเข้าชมพิพิธภัณฑ์เด็กนะคะอ่ะอันนี้ครูขีดไว้ให้ เดี๋ยวเราจะเอานี้มาตอบลงไปในข้อที่หนึ่งกัน เว็บไซต์นะคะที่เข้าเป็นเว็บพิพิธภัณฑ์เด็กกรุงเทพมหานครสวนจตุจักรแห่งที่หนึ่งค่ะ นักเรียนสามารถลอกลงไปในแบบฝึกหัดได้เลยนะคะ เวลาเปิดปิดนะคะในวันอาทิตย์อ่าอันนี้เขียนลงไปได้เลยที่ครูขีดไว้ให้ดูเมื่อกี้เนาะนะคะ ก็คือเวลา สิบนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกานั่นเองนะคะ อย่าลืมว่าห้ามไปวันจันทร์นะ เพราะว่าวันจันทร์ปิดนะคะ อ่า ต่อไปค่าเข้าชมฟรีค่ะ ไม่เสียตังค์อ่านะคะ นักเรียนก็เขียนลงไปว่าฟรีค่าเข้าชม คำตอบพวกนี้เราก็จะหาได้จากหน้าเว็บไซต์ที่ครูเข้าให้เมื่อสักครู่นี้นั่นเอง นะคะ ต่อไปนะคะเว็บไซต์ที่สองครูก็เข้า Google เหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วครูก็ใส่เว็บไซต์ลงไปคำตอบที่ได้อ่านี่นะ แล้วครูก็พิมพ์ชื่อเว็บไซต์ อ่า อันนี้นะคะเป็นคลังความรู้นะคะ เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์นะคะ สสวท อ่าในนี้นะคะก็จะมีบทความให้เราคลิกเข้าไปนะ แล้วก็เราสามารถเลือกอ่านบทความในเว็บไซต์นี้ได้เยอะแยะมากมาย มีหลายเรื่องให้เราค้นหานะคะ แต่ที่สำคัญก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ ฟิสิกส์ เทคโนโลยีนะคะ ให้เราได้ค้นหาความรู้ ทีนี้ในโจทย์นะคะ ก็ถามว่าเป็นเว็บไซต์เกี่ยวกับอะไรนะคะ แล้วก็ให้หาบทความในเว็บไซต์นี้ ครูก็คลิกเข้าไปเลยคำว่าบทความทั้งหมด เราก็ไปหาดูได้นะคะ ถ้านักเรียน search เอง นักเรียนสามารถใช้บทความไหนก็ได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องเหมือนครูนะ อันนี้ครูทำเป็นแนวคำตอบให้เฉยๆ ทีนี้ครูก็เลื่อน scroll bar ลงมานะคะ ครูก็มาเจอเว็บเอ่อบทความนึง ซึ่งเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า ภัยร้ายที่โลกต้องเผชิญ ครูคิดว่าครูเลือกบทความนี้เพราะครูเห็นว่ามันเข้ากับสถานการณ์ในช่วงนี้อยู่ ครูก็เลยเลือกบทความนี้ขึ้นมาเป็นคำตอบนะคะ ซึ่ง นักเรียนสามารถเลือกบทความไหนก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเหมือนครูนะ ถ้านักเรียน search เองนะคะ อันนี้ครูหาให้เป็นแนวคำตอบ อ่ะครูก็เอามาตอบเลยนะคะ เป็นเว็บไซต์คลังความรู้นะคะ บทความที่ครูสนใจนะ ที่นักเรียนสนใจก็คือเรื่องเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า ภัยร้ายที่ต้องเผชิญ ซึ่งในส่วนข้อที่สองเนี่ยนักเรียนเข้าไปเองแล้วนักเรียนหาบทความอื่นๆก็ได้นะ อันนี้ครูหาให้เป็นแนวทางค่ะ แต่ถ้าใครที่ไม่สะดวกที่จะหาเองนะคะ ไม่มีคอมพิวเตอร์หรือว่าไม่ไม่สะดวกครูก็เลยหาคำตอบมาให้เลย แล้วก็นักเรียนสามารถหยุดคลิปวิดีโอแล้วก็ลอกคำตอบลงไปในแบบฝึกหัดได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะ เว็บไซต์ที่สามนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ ครูเข้าเว็บไซต์ Google เนาะ แล้วครูก็พิมพ์ ยู อาร์ แอล ลงไปนะคะ เป็นชื่อเว็บไซต์นี่เลย เสร็จแล้วนะคะ ก็จะปรากฏหน้านี้ขึ้นมาค่ะ เป็นเว็บไซต์ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ อันนี้ที่เขาจะต้องถามอยู่แล้วแหละว่าเป็นเว็บไซต์ของอะไรอ่ะ ครูก็มีแล้วนะ ครูเขียนให้แล้วนะคะ ขีดให้แล้ว ทีนี้เลื่อนลงมาด้านล่างสุดเลย เลื่อน scroll bar ลงมาด้านล่าง เพราะว่าในคำถามเนี่ยถามว่า เออที่อยู่ของเว็บไซต์นี้คือที่ไหนนะคะ ก็นี่เลยค่ะ สองห้าสี่ ถนนพญาไท แขวงวังน้อย เขตปทุมวันนะคะ กรุงเทพมหานคร หนึ่งศูนย์สามสามศูนย์ นะคะ ถ้าบางคนเข้าเว็บไซต์นี้มาแล้วเนี่ย เออไม่ได้เลื่อนลงมาด้านล่างก็จะไม่เห็น โดยปกติทั่วไปนะคะ เว็บไซต์เนี่ยจะใช้ที่อยู่เอาไว้ด้านล่างสุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรของหน่วยงานนั้นๆ หรือว่าสถานที่ตั้งของหน่วยงานนั้นๆ ก็จะใส่ไว้ด้านล่างสุดของเว็บไซต์ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณครูบอกอ่านักเรียนไหนหาที่อยู่เว็บไซต์ของโรงเรียนนี้ซิ มหาลัยนี้ซิ นักเรียนก็เลื่อนลงมาด้านล่างสุดของเว็บไซต์ เราก็จะเจอนะคะ อ่า เดี๋ยวเราเอาไปตอบกัน เว็บไซต์นี้เป็นเว็บไซต์ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ ครูก็ตอบลงไปเลย แล้วครูก็ลอกที่อยู่ของมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์ลงมาเลยนะคะ ที่อยู่ของสถานที่แห่งนี้ก็คือ สองห้าสี่ ถนนพญาไท แขวงวังใหม่ เขตปทุมวัน กรุงเทพมหานคร หนึ่งศูนย์สามสามศูนย์ นั่นเอง อันนี้ก็เป็นคำตอบของข้อที่สามนะคะ เดี๋ยวใครไม่ทันนักเรียนหยุดคลิปได้นะ เดี๋ยวครูจะไปต่อข้อที่สี่เลยนะคะ เหมือนเดิมเลยเปิดเว็บไซต์นะคะ แล้วก็เอา ยู อาร์ แอล ที่โจทย์มีเนี่ยใส่ลงไปนะคะ พิมพ์ลงไป หลังจากนั้นคำตอบที่ได้นะคะ ก็จะเป็นเว็บไซต์ Wikipedia หรือว่าสารานุกรมเสรีนะคะ เป็นเว็บไซต์ที่รวบรวม เออเป็นเหมือนคลังความรู้เลย เวลาที่นักเรียนอยากได้ความรู้ในเรื่องอะไรเนี่ย นักเรียนสามารถเข้า Wikipedia แล้วก็ search หาข้อมูลได้เลยนะคะ แต่ในโจทย์เนี่ย เป็นเรื่องเกี่ยวกับประเทศเวียดนาม นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะต้องเอาไปเขียนกันอยู่ตรงนี้นะ ว่าเป็นเว็บไซต์ Wikipedia สารานุกรมเสรีนะคะ อ่า แล้วก็ถามว่าเมืองหลวงของประเทศเวียดนามคืออะไร นักเรียนเห็นไหมคะ ขีดขีดแดงๆนะคะ ก็คือเมืองฮานอยนั่นเองนะคะ รวมไปถึงหาว่ามีพื้นที่โดยรวมเท่าไหร่ ครูก็เลื่อน scroll bar ลงมานะคะ แล้วก็หาได้คำตอบที่ สามแสนสามหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า ตารางกิโลเมตรนั่นเอง อันนี้เป็นคำตอบนะที่ครูหามาได้ ขีดแล้วก็มีลูกศรชี้ให้นักเรียนดูนะคะ นักเรียนจะได้ไม่งงว่า เอ๊ะ ครูหาคำตอบมาได้จากไหนมั่วหรือเปล่า เอ่อ อันนี้ครูไป search มาให้ดูแล้วเนาะ อาจจะได้เห็นภาพกัน อ่ะ เดี๋ยวเราเอามาตอบนะคะ เว็บไซต์นี้เกี่ยวกับสารานุกรมนะคะ เป็นเว็บไซต์สารานุกรม ชื่อเมืองหลวงของประเทศนี้ก็คือฮานอยนะคะ เมืองหลวงนะต่อไป พื้นที่โดยรวมนะคะ สามแสนสามหมื่นหนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเก้า ตารางกิโลเมตรนะคะ เป็นพื้นที่โดยรวมของประเทศเวียดนาม ที่เรา search มาได้จาก Google เนาะ จากเว็บสารานุกรมนะคะ อันนี้ก็เป็นคำตอบของข้อที่สี่ค่ะ อ่า ใครไม่ทันนะคะ นักเรียนสามารถหยุดคลิปไว้ก่อนได้นะคะ แล้วก็สามารถลอกคำตอบลงไปได้เลยนะคะ เพราะว่าครูเข้าใจว่านักเรียนหลายคนก็คงไม่สะดวกในการที่จะไปสืบค้นเพื่อมาหาคำตอบเองนะคะ ครูก็เลยว่าอ่ะเขียนลงมาให้นักเรียนเลยจะได้เป็นแนวทาง แต่ในขณะเดียวกันนักเรียนก็ได้รู้ด้วยนะคะ ว่าแนวทางการหาคำตอบเนี่ยได้มายังไงนะคะ เดี๋ยวเวลาเราเปิดมาเจอกันเนี่ยครูจะพานักเรียน search หาข้อมูลจริงๆนะคะ นักเรียนจะได้ใช้คอมพิวเตอร์ในการ search หาข้อมูลได้ค่ะ อ่า นักเรียนสามารถถ่ายรูปส่งงานได้ที่ ไลน์ Official ของครูเหมือนเดิมเลยนะคะ สามารถติดตามงานเก่านะคะ หรืออยากกลับไปดูคลิปย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube ของครูแอมสุขใจวิทยาได้เหมือนเดิมค่ะ อ่า สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ก็พอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีค่ะ